ไปดูเรื่องนวัตกรรมกันหน่อยนะคะ ซี พี เอฟ ได้โชว์นวัตกรรมด้านสัตว์น้ำมาตรฐานระดับโลกในงานสัตว์น้ำไทย สองพันยี่สิบ ไทย Aqua Expo สองพันยี่สิบ ครั้งที่สองนะคะ เพื่อที่จะเผยแพร่ทั้งความรู้ด้านวิชาการ นวัตกรรมงานวิจัยต่างๆ ให้กับเกษตรกรที่เขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยด้วย งานนี้จัดขึ้นที่โรงแรม Sunrise Lagoon Hotel and Golf ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ดรจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีเป็นประธานเปิดงานสัตว์น้ำไทย สองพันยี่สิบ หรือไทย Aqua Expo สองพันยี่สิบ ครั้งที่สอง ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิดสัตว์น้ำไทยก้าวอย่างไรให้ยั่งยืน โดยมีนายมีศักดิ์ภักดีคงอธิบดีกรมประมง นายสรายุทธแก้วกุลปรีชา รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานายประพัฒน์ปัญญาชาติรักษ์ประธานสภาเกษตรแห่งชาติ นายบรรจง นิสสัพวานิชประธานสมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทย นายพัชรินทร์จินดาพันธ์นายกสมาคมกุ้งตะวันออกไทย ผู้นำองค์กรเกษตรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำทั่วประเทศ ร่วมพิธีเปิดงาน ณ โรงแรม Sunrise Lagoon Hotel and Golf จังหวัดฉะเชิงเทราสำหรับงานสัตว์น้ำไทย สองพันยี่สิบ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้แนวคิดสัตว์น้ำไทยก้าวอย่างไรให้ยั่งยืน โดยสมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทย สมาคมกุ้งตะวันออกไทย ร่วมกับพันธมิตรเพื่อเผยแพร่ความรู้ข้อมูลทางวิชาการ งานวิจัย นวัตกรรมด้านการประมง และการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เพื่อยกระดับขีดความสามารถของเกษตรกร ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และผู้ประกอบการในการนี้ ดรจรัญธาดากนสูตรองคมนตรี ได้เยี่ยมชมบูธ ซี พี เอฟ ที่นำเสนอนวัตกรรมด้านสัตว์น้ำมาตรฐานระดับโลก โดยคุณวิทิตภูธนทรัพย์ที่ปรึกษาอาวุโส สายธุรกิจอาหารสัตว์น้ำ และคุณณพินสุรักขกะ รองกรรมการผู้จัดการ การตลาดอาหารสัตว์น้ำ และเวชภัณฑ์สัตว์น้ำ และพนักงาน ซี พี เอฟ ให้การต้อนรับซึ่ง ซี พี เอฟ ได้ร่วมโชว์ศักยภาพความเป็นผู้นำในการผลิตกุ้งที่ยั่งยืนตลอดห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่การผลิตอาหารสัตว์ที่มาจากการผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานโลก ใช้วัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ การผลิตลูกพันธุ์กุ้งที่เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลก มีอัตราการเจริญเติบโตสูงมาก เป็นที่ยอมรับระดับโลก ปลอดโรค ทนต่อสภาพแวดล้อม และทนโรค และมีระบบการจัดการการเลี้ยงกุ้งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ตั้งแต่เทคโนโลยีการทรีตน้ำ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำในการผลิตกุ้ง สนับสนุนความสำเร็จที่ยั่งยืน ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งไทย ในการผลิตกุ้ง ทั้งปริมาณและคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย ปลอดยาปฏิชีวนะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตรวจสอบย้อนกลับได้ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทั่วโลก